วันนี้นะคะมาดูเพื่อนๆเต้น cover dance นะคะ วันนี้ today but very I'm happy right now เขาตึงกันอยู่
ตึงกันอยู่ใช่ไหม
รอสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนหนูนะคะที่ร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะเฮ้ยจะร้องไห้ตาม เพราะว่าพวกหนูเห็นความพยายามมาตลอด ซ้อมมาแบบเป็นเดือนดีใจกับมันมากอุเซ
ไม่
นี่
มาเชียร์แบ็กเอกครับ มาเชียร์เพื่อนครับ
แบ็กเอกค่ะแบ็กเอก
รอเขาบูมเสร็จนะคะ เดี๋ยวเขาต้องเขาไปนู่นก่อน น่าจะกลับมา
ไปหาแม่แมวไหม
หนูว่าเขาน่าจะรับรางวัล รับเกียรติบัตรก่อน รอแป๊บนึงนะคะ เก่งมาก มุกเก่งมากมึง ฮัลโหล
ตีวะ
มุกเก่งมาก โชกุนน้องอิม เดี๋ยวอีกไม่กี่วิเราจะไปพุ่งเข้าชาร์จเพื่อนแป๊บนึงนะคะเราจะสัมภาษณ์ไม่ได้เลย มันไปไหนก็ไม่รู้ มันไปนู่นแล้วอะ แม่มาอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เพิ่งผ่านแม่มันมา
มันน่าจะไปถ่ายรูปหรือเปล่า
เกี้ยเดินผ่านแม่มาแล้ว
เฮ้ย อยู่นั่นมานั่งเสื้อดำนะ
งั้นเดี๋ยวงั้นไปหาเพื่อนๆพวกหนูก่อน ตามมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ ลูกเต้นสุดยอดมากค่ะแม่แมว
สุดยอดค่ะ น่ารักค่ะ เฮ้ยอ่านแม่จริงเหรอ
<laughs> รอมุกมา
สัมภาษณ์แม่แอนไหม
เออ
แม่มาเหรอลูก
อยู่ข้างหลังค่ะ
เอาเลยแม่คิดว่าวันนั้นมาขึ้นคอนเสิร์ตแล้ววันนี้พอมา
งั้นเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนอื่นก่อนแม่แม่สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะแม่แอนวันนี้แอนชมอะไรคะ
มาเชียร์น้องมุกค่ะ
มาเชียร์มุก น้องแซนเหรอคะ
แต่ไม่เชียร์ มาเชียร์ลมศักดิ์ค่ะ
น้องซีเป็นไงบ้าง เร็วแล้ว
เร็วๆคุณครูเขาถ่าย
เป็นไงบ้างวันนี้
พี่เก่งมาก
เก่งมาก มุกชื่นใจแน่เลย ขอบคุณค่ะ ก็เหลือเหยื่อกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือเพื่อนเราเดี๋ยวไปข้างหลังเลย เราเจอเหยื่อแล้วนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ไม่ต้องสับ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอติม
วันนี้มาดูอะไรคะ
มาดูมุกค่ะ มาดูมุกเพื่อนห้องเรา
อ๋อเขากินอยู่เขากินอยู่ถามคนอื่นก่อน ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยเกิร์ตค่ะ
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
เชียร์มุก
ได้เห็นพวกกูกินปะ
เห็น
จริงเหรอหยกไปไหน
โยกไปหา
หยกไปหาของกิน เซอยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ เซหนูเจอเหยื่อรายเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชียร์ใครคะ
มาเชียร์น้องมุกค่ะ
น้องมุก5/2เนาะ
ใช่
ชื่อเกาหลีชื่ออะไรนะ
ยุนอาค่ะ
เป็นไงคะ เห็นพวกเขายืนไหม
เห็นค่ะ
ให้สามคำกับมุกวันนี้
โคตรจะจึ้ง
สุดๆบอกเลยพวกกูดูไปน้ำลายไหลไปแซ่บเกิน
Delicious delicious เลย
เดี๋ยวนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้มุกไปไหน มุกอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ในนี้หมดเลย
เป็นกินครับ
คนละส่วนคนละส่วนค่ะ
เดี๋ยวถือให้
อะไร
อย่างนี้เลย Delicious delicious
สวัสดีครับ ชื่อออโต้ครับ
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
มาเชียร์แมวครับ มาเชียร์น้องมุกครับ น้องมุก5/2
วันนี้ขอ3คำสำหรับมุกในวันนี้ค่ะ
แมวเหมียวเหมียวเอ้ยไม่เอาใหม่เอาใหม่ สุดยอดมาก
สุดยอดมากตามนั้น สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าเล่นบ้านบอลจนแว่นหักจริงไหมคะ
เข้าได้นะคะแว่นง้างไปแล้ว
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
เกียร์มุกเกียร์มุก
วันนี้ให้3คำกับมุก
ว้าวว้าว
แป๊บนึงเต้นก่อนเต้นก่อน ให้3คำกับมุก
ว้าวว้าว
ไม่จึ้งไม่จึ้งอีกรอบอีกรอบ
มองหน้าเวทีก็ยังมีมุก แต่ถ้ามองท้องฟ้าก็ยังมีนก แอบงง
คนสุดท้าย เฟิร์สมึงเอาไมค์ไปให้ใส่กูถือกล้อง เป็นไงคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่ใช้เวลาได้คุ้มมากครับ สมแล้วที่มารอดูตั้งแต่ 6 โมงครับผม ไม่พลาด คุ้มกับการรอมากเลยครับ เรามารอดูประกาศผลกันดีกว่าว่า ทีมไหนเราจะได้รางวัลรอดูกันดีกว่าครับ
ให้กับมุกค่ะ
3คำเหรอครับ โคตรจะเก่ง
ขอบคุณ Black Age ที่สร้าง ขอบคุณทุกคนที่มารวมตัวกันแล้วชื่อ Black Age นะคะ รู้สึกว่าภูมิใจในเพื่อนๆน้องๆทุกคนมากๆเลยที่ว่าเต้นในนามโรงเรียนของพวกเรา เอาจริงนะถ้าเกิดหน้าเวทีมันไม่ปิดกูก็สามารถเดินไปเต้นกับมึงได้นะมุก ก็ขอบคุณมากๆที่แบบมึงทุ่มเทขนาดนี้แล้วก็แบบเพราะว่าพวกกูเห็นพวกมึงแบบซ้อมตั้งใจซ้อมมากทุ่มเทมากวันนี้ก็คุ้มจริงๆ น่าจะได้ที่หนึ่งกับบ้านให้สามคำถ้าถามว่าให้สามคำกับมุกก็คือ ไอ้เอ้ยไอ้มุกโคตรจึ้งว่ะ
Black S Black S Black S
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end.
ไอ้กูต้องตามกลับ
มันคงไม่